สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้
สวัสดีค่ะ
วันนี้ผมจะสร้างบ้านด้วย
ผมชอบมากค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอ
หมอนนะครับ หมอนกับผ้านะครับ
เหมือนกับบ้านลูกโคค่ะ
วันนี้
ต้องทำบ้านให้สวยๆค่ะ
ผม วันนี้ผมสร้างอะไรดีก็ไม่รู้นะครับ
ไปดูค่ะต้อง
ไปไปกันเลย
ไปกันเลยอย่าอย่า
โอเคครับ ผมก็ต้องเริ่มจากเอาของออกก่อนครับ
อย่าขอเอาขอออกค่ะตะบีตะบีตะพีจะมาแล้วอันนี้เก็บมาครับ
วันนี้ผมเป็นหวัดนะครับ
อันนี้ก็ต้องไปบ่าก็ต้องไปรีบข้อบ่า
ผมก็ต้อง เออใช้ดี
พอใครวิ่งฉันต้องแพ้มันมีมันมีผีมีผีมาด้วย เรามาด้วยค่ะ
ทำไมต้องพูดว่าครับด้วยนะครับ
ค่ะลูกโค มาแล้วค่ะ อ้าวไม่ขับ
โอเค
ไม่ขับมาแล้วค่ะ
ผมก็จะลองรื้อของ
เขาหลงมาแล้วค่ะ อ้าวมันก็มาสิ
ถ้าผมรื้อของเสร็จ
เขาก็เข้ามาแล้ว
แล้วผมก็จะนี่เองครับ
เขาก็กด เขาก็กดเรียกพี่ว่าย่า พี่มาแล้วเดี๋ยวพี่จะช่วยบ้านได้ไหมอะ
ไม่ต้องแบบนั้นก็ได้ไม่ต้องเล่นแบบเล่นแบบนั้นอะ
ได้แบบดาบอะไร
เล่นแบบช่างบ้าน
เหมือนเกมมาครับเลยใช่ไหมอะ
โอเคครับผมก็จะ เอออันนี้นะครับทำช่องว่างครับ
ฮะเดี๋ยวผมขอสมัครก่อนค่ะอย่า เอา ชอบ
เอาไว้ตรงนี้นะครับ โอเคครับอ่าเป็ด โอเคครับเป็ดไว้ตรงนี้นะครับ อืม
เบะไว้ลูกโคค่ะ
เป็ดจะไว้ตรงนี้นะฮะ ครับ เดี๋ยวผมก็จะ
ค่ะ โค อันนี้หมอสบ้านนะ
หมอครับ
นี่หมอ
ต่อไปผมก็จะวางปลาฉลามไว้ตรงนี้
ว่าปลาฉลามไปค่ะ ต่อไป
เออเออผมไม่มีที่อันนี้เลยนะฮะ โอเคครับเดี๋ยวผมจะถือก่อนนะฮะ
จะขอใส่ผ้าห่มไปค่ะใส่ผ้าห่มตัวนี้ปีด้วยค่ะ
คือฮะ ครับ
ค่ะ
ประมาณนี้ ดูของไปก่อนก็ได้
มามาเจีย
บ้านผมเสียครับ
พี่ว่าผม
เกมมีที่ตั้งอยู่ครับ
พี่ได้อยู่แค่นี้เอง
โอเคครับ
อุ้ย
ประมาณนี้เลย ว้าว ว้าว โอเคครับ
พี่อันนี้ช่วยได้ไหมอะ
วางแบบนี้นะครับท่านผู้ชม อันนี้ผมจะสร้างหุ่นยนต์ไปเลยนะครับครับ
ผมจะสร้างหุ่นยนต์ลูกโคอย่าเข้ามาอย่าอย่าพี่อย่าเสร็จแล้วอย่าอย่าพี่อย่าก็ทำต่อไปลูกโค
โอเคครับผม
ก็ลูกโคค่ะ
ผ ผมก็
ใส่ผ้าลงไปค่ะ
จะเริ่มใส่ผ้าลงไปนะครับ โอเคครับ
ใส่ผ้าอันนี้
เหมือนกับบ้านอีกเลยใช่ไหมครับท่านผู้ชม
ใช่ใช่ค่ะ ดูที่วางกับดาษ
โอเคครับน้องผมจะลองทำที่วางกับดักก่อน ดู
มาเสร็จแล้วค่ะ
มาดูดิครับ
แต่ ทีพีมามาพร้อมอะไรก็มาต่อสู้ค่ะ
เป็นยังครับ โอเคครับ ผมก็จะ
ก็เอามีดมาด้วย
นี่ท่านผู้ชมดูตรงนี้กันนะฮะ โอเคเห็นไหมฮะ โอเค เฮ้ย นะโอเคครับ ผมก็จะเลิกนี้แล้วนะครับ ผมก็จะเสียงไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ผมจะพูดยังไม่ค่อยได้นะฮะ
อ้าวสวยจัง
น้องผมเตรียมดาบมาแล้วนะคะครับโอเคครับเดี๋ยวผมขอไปก่อนนะครับเดี๋ยวผมขอไปเอามีดดาบก่อนนะครับ
อันนี้ไว้ที่กับดักมีเยอะมากค่ะ น้องที่ชอบบ้าอยู่นะ อันนี้ที่บ้าสวยมากค่ะ ที่ว่าอะไรก็เป็นอารมณ์ด้วยอะ ข้าวหงด้วยค่ะ
โอเคครับมาแล้วครับ
มันแล้วค่ะ
ผมก็จะ
ที่
วางดาบไว้ตรงนี้นะคะ
ไว้ ไว้ที่
เออ เออน้องผมสร้างบ้านให้ผมแล้วฮะ
ถ้า
ครับ
ถ้าผมบ้าอันนี้ด้วยให้มันไม่มีกำดาษ
ครับ
ให้ให้มันมีกำดาษหมายปลาสลาม ให้น้ำมันมีปลาสลามมา
โอ้
สวัสดีค่ะ
โอเคครับ ต่อไปผมก็จะสร้างบ้านเสร็จแล้วนะครับ
แล้วผมจะสบายเสร็จแล้วค่ะ
โอเคครับ เออเดี๋ยวต่อไปผมก็จะ
ดู
จะเก็บดาบน้องผมไว้ก่อนนะครับ
ผ้าหงมีพลา
เอ้ยท่านผู้ชมครับบ้านผมสวยขึ้นเยอะเลยครับ
ผ้าหงอันนี้ก็สวยค่ะ
เขาก็เรียก โอเคครับ ได้ประมาณนี้ครับท่านผู้ชม
คุณผู้ชมค่ะ
โอเคครับถ่ายรูปผมไว้ก่อนนะครับ โอเคครับ
จะขอเตรียมมือก่อน
โอเคครับ ต่อไปผมก็ต้อง เออทำอะไรบางอย่างนะฮะ โอเคครับต่อไปผมก็ ผมก็จะนี่นะครับ โอเคครับประมาณนี้นะครับ โอเค บ้านผมยังสร้างไม่เสร็จนะครับเดี๋ยวผมขอไปก่อนนะครับ
อันนี้ผมเป็นเตรียมปืนเสร็จแล้วค่ะ
โอเคครับลำนี้นะครับมาเอาชีวิตรอดด้วยซอมบี้กันนะครับ
รอบนี้ลูก อืมอาสามี ว่า บ้ามันไม่ดีจริง
เอามาเลย
พ่อผีมาใหม่แล้ว
โอเคครับ โอเคนะครับ
แต่วันนี้มีพลัง เจ้า
ท่านผู้ชมครับวันเออปีสองพันยี่สิบแล้ว
ฮ่า
วันที่ยี่สิบนะครับ
ผีตัวใหญ่มามาแล้วจะต้องใช้ระเบิดก่อนพี่
เราบอกเล่นไม่ได้นะครับ เราบอก เราบอกนี่ เราบอกเล่นไม่ได้นะครับ
มันมี
อืม
บ้าน
บ้านผมเสีย
ค่ะ
โอ้ย โอ้ยผมจะทำยังไงเนี่ยช่างบ้าน
สวัสดีค่ะเล่นเกมโรบอกไม่ได้มันมีมันมี มันมีอ่ะ มันมี มันมีอะไรก็ไม่รู้เจน่าเจน่ามันมาได้ค่ะ มาเอาของชูผมด้วยค่ะ <laughs> ซัมมี่อย่ามาตัวใหญ่มาแล้วลูกของต้องเปลี่ยนพื้น บ้านด้วยนะต้องเอาปืนระเบิดด้วยค่ะผีตัวใหญ่มามา
วันนี้ผมก็ไม่ได้ถ่ายคลิปเกมมานานเลยนะครับเพราะว่า เพราะว่าถ้าผู้ชมดูคลิปผมในการ์ตูนนะครับ เออช่องมันอาจจะน้อยหน่อยนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่อย่าขออย่าเดี๋ยวพี่ก็เสร็จแล้วค่ะอย่าขออย่าขอฆ่าผีตัวใหญ่ก่อน บ้า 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 บ้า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  อู้ บ้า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  บ้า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 
โอเคครับผมฆ่าเสร็จแล้วครับ
ผมฆ่าเสร็จแล้วไม่ตายลูกโค
เดี๋ยวผมขอนอนหลับกันนะ
จะขอพี่ อย่าอย่า ขอ พี่ ขอ
ตื่นแล้วครับท่านผู้ชม
ตื่นแล้วค่ะ ได้เตรียมปืน
วันนี้ผมก็ต้องสร้างบ้านใหม่นะครับท่านผู้ชมเพราะว่าบ้านผมเก่าแล้วนะครับ
ไปเลยครับ ไปเลยค่ะ
Let's go
Let's go อ่ะ
โอเคเดี๋ยวผมก็จะถือกล้องไปด้วยนะครับ ไปหนีก่อนได้ไหม โอเคครับ โอเคครับ
โอเคค่ะ
ผมก็จะเริ่มสร้างบ้านแล้วนะครับ
แต่บ้านพี่มันเสียค่ะหมดเลยค่ะ
ไปเลยครับบ้านผมเสียนะครับ
ได้
เตะบ้านผมทิ้งเลยครับเดี๋ยวผมจะเตะบ้านผมก่อนนะครับ
เด็กบ้านทำเด็กบ้านผมค่ะ
โอ้แต่จริงๆเป็นบ้านที่นอนนะครับไม่ได้บ้านจริงหรอกครับ
อย่า ออกไปเลย
โอเคครับ
เด็กบ้าหกอย่า
อ่ะให้ดู เป็นยังไงครับบ้านที่นอนจริงไหมครับ
สวยค่ะ
ผมก็จะเริ่มอันนี้เลยนะครับรื้อบ้านรื้อบ้านออก รื้อบ้านรื้อบ้านออกนะครับ
อย่าอย่า
โอเค ที่ผมต้อง เข้าไปด้วย
ผมมีลิกาลูกค่ะ
ใช่ครับ ผมก็ อย่างนี้นะครับ โอเคครับ
เสร็จบ้านหน้าตัว
ผมก็ถ่ายคลิปกับน้องมานานหลายปีหลายแสนปีเลยนะครับ
เยี่ย ได้ลูก
ทั้งผมก็ไม่พูดไม่รู้เรื่องสักทีก็อายุสี่ขวบแล้วนะครับ
สีโคพี่มันก็ดูเรื่อยลูกโค
โอเคครับ
เสร็จแล้วค่ะลูกโค
โอเคท่านผู้ชมครับ โอเคบ้านผมยังไม่เสร็จนะครับ
ว่าผมยังไม่เสร็จค่ะ
รีบสร้างใหม่นะครับ
อย่าเพิ่งค่ะรอแป๊บนึงค่ะ
คลิปนี้ต้องขออภัยด้วยนะครับ ว่าคลิปนี้
ไอ้ไอ้ไพ่
จะเป็นคนที่ว่าต้องมีผ้าที่เยอะกว่านะครับถ้าที่ผ้าผ้าหมอนอะไรไม่เยอะนะครับ ก็จะอันนี้นะครับ
ค่ะ พี่ค่ะ
คนคนก็จะสร้างบ้านไม่ได้นะครับ
ฉันสบายได้ค่ะ
ผมก็สร้างบ้านยังไม่ได้นะครับ เพราะยังสร้างหลังคาสร้างอะไรไม่ได้เลยนะครับ
อันนี้หมอค่ะหมอหมอนอค่ะ อันนี้ที่กระหมายด้วยค่ะ
โอเคครับ ผมก็จะเริ่ม
ผมก็เก็บไว้ตรงนี้ค่ะ ชื่อ
โอเคครับ
สวัสดีค่ะอย่าพี่อยากขอทำบ้านยังไม่สิทธิ์ค่ะ
โอเคครับผมก็รีบเดินมาเลยนะ
เพราะว่าเขาเป็นผู้เขาเป็นผู้หญิง
สมัยก่อนนี่ผมสร้างบ้านสวยนะครับ
เขาก็ผู้ชายกว่า ว่าเขาก็เป็นผู้ชาย
อายุ สี่สามเออ อายุห้าขวบนะครับ
ชอบหัว
ผมสร้างบ้านแต่เก่งๆกว่าใครนะครับ
พี่ก็ชอบบ้าเก๋ค่ะ
สร้างบ้านที่นอนนะครับ
ชอบบ้า
ผมสร้างเองด้วยนะครับ
ผมชอบเอได้แล้วค่ะ
ต่อมานี่ผมต้องเริ่มถ่ายคลิปละ เมื่อก่อนผมยังไม่กล้าถ่ายคลิปเลยครับ
ค่ะ
หกขวบห้าขวบอะไรประมาณนี้ไม่กล้าถ่ายคลิปนะครับ
ได้ ลูกตาไข่
เดี๋ยวทุกคนจะเห็น ผมอายุสามขวบอยู่คืออันนั้นผมอายุห้าขวบก็ได้นะครับ
ลูกครูจะ เห็น
ไม่ถือกล้องให้ด้วยนะ
อ่ะ เดี๋
ไม่ต้องถือกล้องถือกล้อง โอเคครับ
ยว
ภาพมันถล่มทลายนะครับ ท่านผู้ชมก็ไม่เห็นผมนะครับ
พี่ขาพี่
ไม่เป็นไรครับไม่ต้องเป็นห่วงบุญใจนะครับ
ทำไมพี่
เฮ้ย
ทำไมชอบว่าไม่สวยอะ เอาไว้ตรงไหนก็ได้
โอเคครับ เออเดี๋ยวผมขอวางก่อนนะครับ
วันนี้ก็นอนหลับ
ไม่ใช่แล้วที่นอนหลับ โอเคครับเสร็จแล้วครับเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวขอหาที่ตั้งก่อนนะครับเดี๋ยวตั้งที่เป็ดผมก่อนก็ได้นะครับ
เดี๋ยวผมขอตั้งเดี๋ยวผมขอผ้าห่มวาตัวนี้ก่อนลูกคอ
อันนี้เป็นฝั่งผมนะครับมีเป็ดด้วยนะครับ
ใครฝาอะไรก็สวยก็ได้ค่ะ
โอเคครับ
ซื้อ แอะ
ผมก็
อ่า
ผมก็จะอันนี้แล้วนะครับ
อ่า อ่า เสร็จแล้ว
โอเคครับต่อไปผมก็เริ่ม อันนี้แล้วนะครับ
ว่าอะไรสวยกว่า ว่าอะไรนะพ่อ
อันนี้ โอเคครับ พ่อมาครับเดี๋ยวผมฟังพ่อผมไม่รู้เรื่องนะครับผมก็เลยมาถ่ายคลิปต่อนะครับ
เดี๋ยวขอไปเดี๋ยวขอไปหางาน
นี่ไก่
มีก้าวอยู่นั่นแหละ อ๋อ ไม่ไม่กินน้ำมันไม่ชอบกินน้ำ อาบ้าสวัสดีค่ะสบายเสร็จแล้วสวยค่ะนี่ไง
จะพูดจบกับว่าว่าสวยไหมครับเนี่ยฮะ
พี่มีปืนแล้วค่ะ
ผมไปกินน้ำมาเมื่อกี้นะครับลืมบอกท่านผู้ชม
ปืนเท่ค่ะ
ไปนอนกันเลยเบ๊
ใจ ขอเก็บของก่อนอาบ้าลูกมีหลับ
ฮะ เอาโอเคครับผมลืมมีดดาบครับเดี๋ยวผมขอไปเอามีดดาบก่อนนะครับ เอ้ยตั้งท่านผู้ชมดูผมแค่นี้จะน่าจะหลุดนะครับ
เดี๋ยวขอไปเก็บไว้ ค่ะ น่ะ
โอเคครับ
เก็บ อาเก๋
อันนี้มีดาบของผมเองครับ
เก็บ
ดาบไรเซเบอร์อุลติมาค่านะครับ
ไอพี่จะขอนอนหลับก่อนค่ะ
ไปกันเลยครับนอนหลับเลย
ค่ะ ค่ะพี่
ของฟรี
พี่
ของฟรีของฟรีของฟรีเสร็จแล้วครับ
เฮ้ยถึงแล้วค่ะ
เออ
ซอมบี้อย่ามาอยู่ค่ะ
อุ้ยเสร็จแล้วต้องสร้างบ้านใหม่เลยนะครับท่านผู้ชมซอมบี้จะบุกรุกบ้านแล้วนะครับ ไปเลยผมต้องรีบรื้อบ้านนะครับ
ต้อง ต้องทำบ้านทำบ้านนี้แหละเดี๋ยวพี่ช่วย
เดี๋ยวผมก็ต่อย อีต่อยอะไรเสียหมด
ย่า ชอบสวย กับเวซ่าบ้าอยู่เวซ่าบ้าสวยมาก
โทรศัพท์ โอ้ไหนบ้าน
บ้านนี้ไงเว
ก็
สวยจังเลย
เดี๋ยวซ่าบ้าใหม่
จะจะเล่น
แล้ว
แล้ว
เชียงใบ
โทรศัพท์แม่เนี่ยอ๋ออยู่ในกระเป๋าโอ้น้องไบร์ทโทรศัพท์วางไว้เดี๋ยวก็เหยียบโทรศัพท์พ่ออะ เอาเก็บไว้
เมื่อกี้คลิปอยู่เมื่อกี้คลิปอยู่
วางไว้ดีๆสิเดี๋ยวก็เหยียบหน้าจอ
ไม่หาที่วางไม่เจอไม่
วางไว้ข้างฝานี่บอก เอาหมอนนี่วางไว้แบบนี้
ก็ตดโตนี้เราก็เอาไม่ได้สิ
เรียบ
มันก็ตดโตข้างในสิ
วางสูงๆน่ะน่ะน่ะดึงดีๆ ก็วางบนหมอนก็ได้นี่ลูก
อะไรอันนี้ไว้เล่นจังบ้าน
ดึงไว้บนหมอนนะ
วียอมมันก็ช่างบ้านแล้ว
จะขอสร้างบ้านก่อนลูกคอ
โอเคครับผมพูดปรึกษากับแม่อยู่นะครับ
เตะบ้านผมลูกขาย่า
ผมจะคิดดูนะครับ ไม่พูดจะไม่ดีนะครับ
เตะ บ้านผมไปนู่นค่ะ
ไปถ่ายคลิปในบ้านผมนะครับ เพราะว่าผมเป็นแบบผมไม่เลยได้ไปเที่ยวถ้าผมถ่ายคลิปไปเที่ยว
อย่า
โอเคนะครับท่านผู้ชมอาจจะดูเยอะก็ได้นะครับ
นะพี่ก็ปีนเพื่อกับพี่ไปด้วยค่ะ อย่า
เฮ้ยถ้าผมหายสบายแล้วดิ ถ้าถ้า ผมผมจะไปโลตัส นะครับมันมีที่สนามเด็กเล่นด้วยนะครับ ถ้าผมถ่ายเล่นไปด้วยนี่ท่านผู้ชมดูผมเยอะแน่นอน ครับ นี่ผมถ่ายในบ้านไม่มีใครจะดูเยอะเท่าไหร่นะครับ
เพราะที่ไปเขียนนาโรใช่ไหมอะ เพราะที่ที่ไปเขียนนาโรนาโรใช่ไหมอะ ตัวนี้นาโรใช่ไหมอะเขียนนาโร ไม่ใช่ เขียนอะไรที่เป็นสายใช่ไหมอะ ที่เป็นสายนี้ใช่ไหมอะ
เออ
แต่
เออครับ
มาดูไปสิจิ
เออท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมต้องไปเล่นซ่อนเอ็ด อยู่นะครับ เดี๋ยวผมขอลาก่อนนะครับบ๊ายบายครับท่านผู้ชม
สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีค่ะ โอเคครับขอบคุณครับ
ขอบ
บ๊ายบายนะคะบ๊ายบายเดี๋ยวผมจะมาถ่ายอาทิตย์หน้าตอนที่หายเป็นหวัดแล้วนะครับ เดี๋ยวจะต้องถ่ายที่เที่ยวนะครับ
ตามผมมาโบลูกโค พวกเราเล่นเกมเยอะค่ะ
โอเคนะครับ นี่ บ๊ายบาย